มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อคนลาวนะคะฝันเขาสี่งวดแล้วนะคะ มีแต่ผีมาเขียนให้ผีตนเก่าให้สี่งวดแล้วนะคะ ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่ห้านะคะสำหรับงวดนี้ผีมาเขียนให้อีกแล้วสองขึ้นซ้อนเป็นเลขตัวเก่านะคะ เขียนย้ำอยู่แต่ตัวเก่าจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อมีแนวทางจะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เป็นเลขทำพิธีหรือเลขฝันหรือเลขสูตรคำนวณค่ะ
เลขเลขฝันครับ
เขาว่าจะงวดเหรอพ่อ
เอามาที่งวดแล้ว
เขาสี่งวดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่
ที่งวด ที่งวดติดต่อกันครับ
เขาสี่งวด อ่า เขาบนหรือเขาล่าง
ส่วนส่วนหลายไปเขาแต่บนครับ
อืมบทงวดที่ผ่านมานี่ ตรงตรงหรือ
งวด งวดที่ผ่านมาเขาเก้าหกตรงๆครับ
อ๋อเก้าหกเลย
ให้ให้เขาไปหาเก้าหกครับฝันสองขึ้นสองขึ้นติด
อ๋อ หาเก้าหกดอกหกเก้าหกเกือบแตกสามตัว แต่ละงวดนี่ฝันเองเลยบ่ค่ะ
ฝันเองครับ
อ่างวดนี้ฝันไป
งวดนี้ฝันแล้วครับ
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่ามีคน เขียนตัวเลขให้คือเขาเขียน
อ๋อ แต่ละงวดนี่ฝันว่าคนเขียนให้ทุกงวดเลยบ่ค่ะพ่อ
แม่นครับ เขียนให้ทุกงวดเลยครับ
คน คนมาเขียนให้นี่เป็นภูมิเจ้าที่หรือว่าคนตายแล้ว
เป็นเป็นคนตายแล้วครับ
อ๋อ ผีมาเขียนให้
แม่นครับ
ฝันผี มาเขียน ให้สี่งวดติดนี่มีแต่ผีมาเขียนให้เลยบ่ค่ะ
แม่นครับที่งวดติดผีมาเขียนให้ครับ
เป็นผีตนเก่าบ่ค่ะ
แม่นเป็นผีตนเก่าครับ
โอ้ ผีผู้หญิงหรือผีผู้ชายค่ะพ่อ
ผีผู้ชายครับ
เพิ่นบอกบ่ว่าเพิ่นอยากได้หยัง
เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าอยากได้หยังเล็ก
ค่ะ
แต่เพิ่นเพิ่นก็มาให้ตลอด
บ่ค่ะ
ทุกงวด
แล้วพ่อถูกหลายบ่
ถ้าถูกบ่หลายก็ก็ได้ใช้อยู่
บ่ค่ะ เอ่อแต่ละแต่ละงวดนี่เพิ่นมาให้ต่องวดหรือให้ใกล้ๆเลขออกจั่งให้
นี่ ใกล้ใกล้ใกล้เลขหกครับ
ก่อนเลขออกจักมื้อค่ะพ่อ
สองมือครับพันสองมือติดแล้ว
งวดนี้ก็ฝันสองงวดสองมื้อติดคือกันบ่ค่ะ
สองมือติดกับเลขตัวเก่ากับ
ฝันว่าจั่งใดพ่อ
ฝันว่า เพิ่นเขียนให้เจ็ดแปดเก้า
เจ็ด แปด เก้า
ขึ้นขึ้นแรกฝันเจ็ดแปดเก้าแล้วสองตัวสองตัวเพิ่นบอกว่าสองตัวล่างหกหาหนึ่ง
สองตัวล่างหาหนึ่ง
แม่นครับ
เราขึ้นสองนะคะพ่อ
ขึ้นสองขึ้นสองกับพันเจ็ดแปดเก้าอีกครับ
อ๋อ เราข้างล่างตัวใดค่ะขึ้นที่สอง
ข้างล่างหนึ่งเจ็ดครับ
ฮะ
ข้างล่างหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
แม่นครับ
ส่วนมากพ่อฝันนี่มันบ่ค่อยเข้าสามโตวแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับบ่ค่อยเข้าสามตัวส่วนหลายนี่สิเข้าสองตัวครับ
อ๋อ เข้าสองตัว
แต่ว่า
อ้าว
แปดเก้านี่ มามาให้เห็นแน่นอน
อ๋อถ้า
สองตัวนี่แปดกับเก้า
ถ้าเน้นเน้นแปดเก้าแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับแปดเก้านี่ เรียกว่าใส่ ตัวสองพันเลยก็ได้
อ๋อแปดเก้านี่ให้ซื้อสองพันคูณสองพันบ่ค่ะหรือหรือใส่ใส่แตะบน
แม่นครับ เน้นเน้นบนครับแปดเก้านี่เน้นบน
อ๋อ อ๋อ
แปดเก้าเก้าเจ็ดนี่ เน้นบน
อ๋อเลขเลขมันจะเป็นเจ็ดแปดเก้าแล้วพ่อให้ตัดแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับตัดตัดตัวหนาสองตัวครับ
ตัวหน้าเจ็ดแปดบ่ค่ะ
แม่นครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดกับแปดเก้าครับ
กับแปดเก้าแล้วเจ็ดเก้าเลยค่ะพ่อ
เจ็ดเก้าเป็นเป็นตัวร่องครับ
อ๋อเจ็ดเก้าเป็นตัวรอง ถ้าเน้นนี่เน้นเจ็ดแปดกับแปดเก้าบ่ค่ะ
แปดเก้าครับสองตัวล่างนี่สองคู่นี่เน้น หาหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดนี่เน้น เนี่ยใดก็มามาให้เห็นมั่นใจว่าแปดกับเก้านี่ มันต้องมาให้เห็นว่าพันสองคืนติดเลย
เพิ่น สองคูณติดนี่เพิ่นคืนแรกเพิ่นมาให้เจ็ดแปดเก้ากับหาหนึ่งคืนที่สองเพิ่นให้เจ็ดแปดเก้ากับหนึ่งเจ็ดแสดงว่าเพิ่นมั่นใจตัวบนแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ แม่นครับช่วงหลายมันสิออกแต่บนครับ
อ๋ออ๋อพ่อเลยมั่นใจแปดเก้าแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
เอ่อเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าเป็นแค่ตัวกันแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าเป็นตัวกันครับ ตัวตัวเน้นนี่อยากให้เน้น แปดเก้าอ่ะแปดเก้าตัวเดียว
แปดเก้า
ถ้ามันหาซื้อได้
แปดเก้าตัวเดียวสิใส่ตัวละสองพันเลยบ่ค่ะ
แม่นสองพันนี่ไม่เห็นแต่ว่าผู้ใดงบน้อยก็
เออ
ซื้อน้อยไปก่อน
เข้าฝันเข้าสี่งวด
ที่งวดติดต่อกันมา
มีมีมีแต่ผีโตเก่ามาเขียนให้แม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นกับนี่กะทิตัวเก่ากับ
อ้าวสรุป สรุปว่าพ่อพ่อคนลาวนี่ เข้าสี่งวดซ้อนฝันอย่างเดียวฝันว่าผีมาเขียนให้
ฝัน แม่นกับฝันอย่างเดียวต้นร้ายนี่ ออกแต่เลขฝันนี่ บอกเขาซื้อกันเขามาหลายเดือนแล้วเด้
อืม ค่ะ งวดนี้ผีมาเขียนให้เจ็ดแปดเก้ากับห้าหนึ่ง
โอ้ย
คืนที่สองก็มาเขียนให้เจ็ดแปดเก้ากับหนึ่งเจ็ดพ่อก็เลยให้นนทิยาตัดให้เจ็ดแปดเจ็ดเก้าตัวที่เน้นตัวละสิซื้อตัวละสองพันคือแปดเก้าแม่นบ่ค่ะนนทิยาลงถูกบ่
แม่นครับ หนึ่งเจ็ด แม่นครับ
วันที่ผ่านมานี่เขาเก้าหก
สองตัวล่างกันเน้นหาหนึ่งนั่นแหละ
อ๋อเน้นหาหนึ่ง
แต่ว่าซื้อซื้อล่างกันบนน้ำเด้อ จับ สมมติว่าซื้อล่าง หาหนึ่งก็ซื้อเน้นเน้นแต่ว่า บนกับกันบนไว้น้ำก็ได้ทุนครับ
เลขในนี่สิเน้นหาหนึ่งกับแปดเก้าแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นครับ
เพราะว่ามันบ่ค่อยมาสามตัวมันมาแต่สองตัวแม่นบ่
แม่นมันสิมาแต่สองตัวแต่งวดนี้บ่แน่สิมาทั้งสองตัวสามตัวเด้
ก็บ่แน่คือกันแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าฝัน
แม่นครับ
ฝันสองคืนซ้อนผีตนเก่ามาเขียนให้เจ็ดแปดเก้ากับห้าหนึ่งคืนที่สองก็เขียนให้อีกเจ็ดแปดเก้ากับ หนึ่งเจ็ด
เพราะว่างวดที่ออกงวด เก้าเก้าเจ็ดแปดก็ผันว่าหกเจ็ดแปด
อ๋อ เก้าเจ็ดแปด พ่อฝัน เอ้าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
แม่นครับแต่ว่าบอกเขาเขาถูกสองตัวก็ถูกหลายอยู่เด้เขาซื้อของมาฝากกัน
เออ จ้า
จนเหลือใจ
เอาขอบคุณพ่อหลาย ๆ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ วันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนลาวนะคะพ่อคนลาวคนฝันสองคืนนะคะคืนแรกผี ผีผีมาเขียนให้ผีตนเก้านะคะให้มากเขาซี่งวดแล้วนะคะ เขียนให้เจ็ดแปดเก้ากับห้าหนึ่งนะคะคืนที่สองก็เขียนให้เจ็ดแปดเก้ากับหนึ่งเจ็ดนะคะพอเราบอกว่าเราเน้นแปดเก้านะคะ ส่วนมากเพิ่นมาให้เลขสามตัวมันจะเข้าแค่สองตัวนะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะผีตนนี้ให้ซี่งวด ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่หานะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของ พ่อคนลาวนะคะ